ดูผู้หญิงด้วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่แตกวะ
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
ทำไมหัวแดงเยอะจังวะ
ชุบเพื่อนด้วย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 
แตกสิหัวแรกของกู
รีเพื่อนได้เยอะ
ดูเกาะดูอะไรให้เรียบร้อย เตรียมตัวให้ดีนะโฟกัสไม่ประมาท
โฟกัส
ไม่มีประมาททั้งสิ้นนะปืนยิงได้ยิงไปก่อนนะครับ เล่นไปนะครับ ไม้ดันเข้าไปเลยครับ ไม้ดันเข้าไปซ้ายครับสวยครับตายหนึ่งครับไม้ดันเข้าไปครับ
ตายตาย
ซ้ำเองซ้ำเองโอ้โดนระเบิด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 
เอาศพเขากลับไปด้วย
หลังเข้าหลัง
เอาศพเขากลับไปด้วย
ล้มล้มล้มเฉยๆล้มเฉย
เอาศพเขาไปข้างหลังนั่นนะ
เฮ้ยนั่นน่ะใครตีกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ชุบนะชุบนะ
อุ้มศพเขาไป
เขาล้มเยอะเขาล้มเยอะเขาล้มเยอะ
เขา
ชุบเพื่อนตรงกลางหน่อย
กูละเซ็งเลยเหี้ยใครตีหัวกูตกต่ำแล้วก็ไอ้นั่นเลยอ่ะ
กำลังชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
สวยแล้วกูตายอย่างไว
เปิดด้วยการตายเหี้ยหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวผมดึงเขาเอง
อย่าลืมเอาศพเขากลับมาด้วยนะ
เอาช่วยเอาศพเขากลับมาหน่อยถ้าเขาล้ม
เฮ้ยชุบเพื่อนดิหน้าบ้านเขา
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
ทิ้งไว้ยังไม่ตาย
ดูด้วยดูคิงด้วยแล้วใครไม่ชุบตรงกลางชุบยัง
กูสีอะไรกูสีแดง
พี่มาเอาศพ
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ช่วยหาคิงหน่อย
แตกสิครับเอ้ยกูแตก เอ้ยนิ่มจังวะวันนี้
ด่วนด่วนด่วนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนด่ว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 น
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งซ้ายหน่อยฝั่งขวาฝั่งซ้ายหน่อยเพื่อนตาย
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป
ถอยถอยถอยพี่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 ถอย
ตายง่ายจัดวันนี้อะไรเนี่ยหัวนิ่มจัดโอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆ
คุยกันดีๆคุยกันดีๆค่อยๆเล่น
ให้เสียงกันหน่อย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 
เงียบเงียบเงียบ
เอาศพเขาออกไปด้วย
ให้เสียงกันหน่อยอย่างเงียบ
ตายตาย
อย่าลืมอย่าลืมทุกคนอย่าลืมเพื่อนนะ
ผู้หญิงนะดูผู้หญิงด้วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่แตกวะ
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
ทำไมหัวแดงเยอะจังวะ
ชุบเพื่อนด้วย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 
แตกสิหัวแรกของกู
รีเพื่อนได้เยอะครับ
ครบด้วยครบด้วยครบด้วย
รอบติดเยอะโคตรเหี้ยเลยกู
เฮ้ยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวเอาเพื่อนเอง
เสียงหน่อยเสียงหน่อยเนี่ยกระจายเสียงกันหน่อย
มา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 คิงเขายังไม่ตายเลยบุกต่อเลย
ระวังระวังระวัง
คิงเขายังไม่ตายเลยบุกต่อเลย
เดี๋ยวไอ้ดักชุบเพื่อนเองไปเล่นไปเล่น
เขาวิ่งไปหลังบ้านนะ
บ้านหนึ่งนี่หน่อย
ปล่อยมาช่วยหน่อยพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่ใคร
เห็นแล้วเห็นแล้วแดง
ตายตายตาย
ไปเอาหน่อยถ้าไม่ไหวเรียก
กักศพนะกักศพกักศพกักศพเอาต่อนะเอาต่อนะเอาต่อนะ
แตกสิ
เอาศพต่อเลยเอาศพต่อเลย
ไม่ต้องใครรีบเข้าวออยู่เพิ่งนะ
ไอ้ได้ชุบยัง
ตัวเนี้ยพี่
ใช่เขาวิ่งตั้งแต่เขาเป็นไนท์เป็นไนท์เป็นไนท์
จุ่มอยู่หน้าบ้านจุ่มอยู่หน้าบ้านปั๊มยาอยู่หน้าบ้านใส่หัวลิง
มากอ่ะ
หน้าบ้านเขาหัวลิงใส่
ไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมดึงเองเดี๋ยวผมดึงเอง
นั่นน่ะที่ใครตีอยู่คนนั้นแหละคนนั้นแหละ
น่าใช่คิงอ่ะ
อันนี้คิงเขาคิงเขาอยู่นี่คิงเขาอยู่นี่
เคพี่
หัวแดงหัวแดงอยู่หลัง
ตีเลยตีเลยเล่นเลยเล่นเลย มีดต้องเล่นมีดต้องเล่น
ลงไปด้านล่างแล้ว
คิงไม่คิงเขาอยู่หน้าบ้านเลยครับกดปั๊มยาอยู่
ใช่ใช่ใช่
หัวแดงไม่ใช่นะหัวแดงไม่ใช่ หัวแดงไม่ใช่พี่หัวแดงเป็นไนท์ครับหัวลิงหัวลิง
หัวลิงหัวลิงหัวลิง
เพื่อนหน่อยดีเพื่อนตายเยอะตรงนั้นน่ะสองคนน่ะ
แตก
เดี๋ยวเอาเองเอา
เต็มระวัง
ได้ตัวหนึ่งได้เพื่อนได้เพื่อน
หลังเขาเข้าอยู่
ค่อยๆเล่นหน่อยค่อยๆเล่นหน่อย
คิงเขาตาย คิงเขาตาย
คิงตายคิงตายคิงเราตาย
คิงเราตายนะคิงเราตาย
คิงเราไม่เรียกเลยอ่ะ
เราตาย
เพื่อนมาไปเอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมา
นะชุบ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 นะ
แม่งไม่มีใครชุบเลยกูชุบอยู่คนเดียวเลยเอาชุบต่อหน่อย
พี่ต่อยพี่ต่อยขอที่พี่ต่อย
ชุบไม่ได้
ดันเลยดันเลย
ไม่เรียกอ่ะ
ดันเลย
อ๋อเมื่อกี้ที่โดนแทงหลังใช่ไหมที่วิ่งเข้าไปอุ้มเขาใช่ไหมตะวันฉุยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อผมเห็นแล้ว อย่าเข้าไปลึกอย่าเข้าไปลึกใช่ใช่เขาโดนแทงหลังผมเห็นอยู่
เล่นด้วยกันดี
เย็นเย็น
เล่นด้วยกันดี
ที่ผมพลาดนะที่ผมพลาดเองไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่
นายอยู่
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเลยเล่นด้วยกัน
ระวังนะระวังระวัง
ใช่ใช่
เพื่อนด้วย
เรียกให้หน่อยเดี๋ยวมันแคสแล้วมันเข้ามา
เล่นดีๆดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนไวๆหน่อย
มีหัวแดงวิ่งอ้อมไปหลังบ้านเราอ่ะ คนเดียว
หัวแดงหัวแดงเขาเป็นไอ้นี่เขาวิ่งเร็วโฟกัสคิงโฟกัสคิงพวกเราโฟกัสคิง
ระเบิดเกิดปัญหาอะไร
ระเบิดสั่งได้นะ
ไม่
สวยมาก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 
มันทุบไม่ได้
เฮ้ยคุยกันด้วย เฮียเฮีย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องสนใจ เล่นหน้าไป
หลังบ้าน
ไปถมไป
เอ้ยเขาวิ่งไปบ้านเราอีกแล้วนะ
ใครกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
เดินเนอะ
ระเบิดหน้าบ้านหน่อย
โอเคสักครู่นะครับสักครู่
ตายตายตาย
แล้วค่อยเล่นไปนะเดี๋ยว
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
โอ้โหโดนอีโมไอ้สัตว์เอ้ย ไอเหนือแคส
เอาศพเขามาเก็บบ้างดิ
ศพติด
จุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ค่อยเล่นครับค่อยเล่นไม่ต้องรีบ
เอาศพต่อหน่อย หาคิงหาคิงหาคิง
หน้าบ้าน
โอ้โห
โดนลำเอ้ยโดนบล็อกโดนบล็อก
คิงตาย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 
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูจะตาย
ปัญญาทนไว้พี่
วิ่งมายกมือมาหาผม
ปั๊มอยู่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 
จะชุบไม่ได้
อุ้มกูไปด้วย
เพราะว่าหลุดออกจากเกมไปแล้วครับต้องเล่นต่อครับถ้าไม่ใช่โลสำคัญ
อุ้มกูด้วยอุ้มกูด้วยไม่อุ้มกูออก
ออกอยู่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 
ออกมาออกมาทิ้งเขาตายแล้วทิ้งเขาตายแล้วหิ้วศพเขาออกมาได้ก็หิ้วมาด้วย
อันนี้อะไรครับ
เล่นดีๆเล่นดี
เหนือหลุด
วอหน่อยเข้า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 วอเข้าวอหน่อยเข้าวอเข้าวอ เข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อย เข้าวอหน่อยเข้า
โอเคเดี๋ยวเหนืออยู่ข้าง
บอกว่าอย่าตีมันนัวอยู่
ใจเย็นใจเย็นเอ้าทำไมคิงตายอ่ะ
ไม่กัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เล่นแต่มีด
เอ้
ยไม้ครับหน้าหน่อย
เอ้าแล้วทำไมคิงตายเฉยอ่ะ
พี่ฉุย
ก็นี่ไงพี่ฉุยโดนไล่ไงเขาโดนลำหลัง
พี่ฉุยโดดผิดจังหวะพี่ไม่ได้
ไม่มีใครไปช่วยเลยเห็นยืนอยู่ข้างบนเต็มเลย
ช่วยอยู่3คนมันช่วยไม่ได้พี่เล่นไป
เล่นไปเล่นไปพี่เล่นไฟกลางไปพี่
เขาตายแล้วเป็นไรพี่ก็เล่นไปเลย
ฆ่ากันเอง
เออค่อยเล่นไปแล้วเอาจริงเขาก่อนไม่ได้แน่
ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
สวยได้สวยลูก
ตัวกลางชุบไปแล้ว
ปล่อยเลยตัวชุบ
เล่นเหยียบไปเลยพี่เล่น
เนี่ยส่งไปในบ้านเลยไม่ได้บ้านเลยเขาเลยเนี่ยเล่นไม่ลดแล้วเข้ามาเลย
กูแตกมึงสิแตก
ตัวชุบปล่อยเลยเล่นตัวยืนตัวชุบปล่อยเลยเล่นตัวยืน
ปล่อยเลยพี่เล่นตัวยืน
ไปเอาคิงดิ
อย่า
เยอะไปพี่เยอะไปเยอะไปพี่
อย่านัวอย่านัว
คิงได้แล้วออกมาเลย
โซนที่บ้านไว้ฟังนะโซนหน้าบ้านเขาไว้คิงรอคิงเขาออกมา
ชุบอยู่นะชุบอยู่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 
ทุบเพื่อนเรื่อยๆ
พี่ฉุยโดนพี่ฉุยเรียกหน่อยดิสักสองสามคนอ่ะไปช่วยอ่ะ
เมื่อกี้ไปช่วยแล้วเมื่อกี้ผมไปคุยกับแอดมินแล้วเขามาเขา warp มาพอดีเอ้ยเขาวิ่งมาพอดี
ผมก็บอกแล้ว
ไปเมื่อกี้เรียกแล้วไง ไปเข้าวอล
สวย
เฮ้ย
ออกเลยเหรอ
พี่ออกมาเทสตรงกลางหน่อยพี่
ไปมานะ
พี่ฉุยฟังดีๆนะพี่ตอนที่พี่วิ่งหนีอ่ะพี่ไม่จำเป็นต้องกระโดดตลอดอย่างที่ผมบอกครับพี่
วันวันหน่อยวันวันหน่อย
กระโดดจังหวะที่เราสมควรกระโดดพอ มา
เหนือแคสโดนตัดออกจากอันนี้ไปแล้วนะ
ยิงข้างบนให้หน่อยได้ปะ
ไม่เป็นไรหรอก
ยิงใครไม่ต้องเล่นตรงไฟกลางเลยเล่นไฟกลาง
จริงระวังจริงระวัง
เข้ามา
ส่งเข้าไปเลย
ดันเข้าไปเลยครับดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยได้ป่ะ
เขาวิ่งอ้อมหลังอยู่เรามาบ้านเขาเลยเรามาบ้านเขาเลย
พี่ผมมาช่วยคิงของเราก่อนอยู่นะเล่นไปเลยนะ
ดึงเขาออกมาด้วยดึงเขาออกมาด้วยชุบเพื่อนด้วยดิชุบ
พี่เขาจะล้วง
ฝั่ง
ตายแล้วตัวล้วงตายแล้วตัวล้วงตายไปแล้ว
เราด้วยดูจริงเราด้วย
เดี๋ยวเลยพี่ดูให้อยู่พี่ดูกับพี่ตะวันให้อยู่ครับพี่ไล่ดูพี่ตะวันให้อยู่
ไอ้เหี้ยกูตาย
เพื่อนด้วย ยาเข้ายาวอ่ะมีดอ่ะสวย
หัวไม่แข็งเลยหัวนิ่มจัดเลย
เก่งจัดไอ้ด้าเก่งจัดไอ้ด้าเก่งจัดพี่ชุบเองพี่ชุบเอง
คิงตายคิงตายออกมา
คิงตายออกมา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 
ออกออกออกคิงตายโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเพนออกครับ
ออกมาออกมา
หน้าออกหน้า
ออกมา
ออกเล่นตรงกลางพี่เล่นตรงกลางไม่เป็นไรพี่เล่นตรงกลาง
คิงเข้าตายคิงเข้าตายออกมาออกมา
คิงเขาตายคิงเขาตาย
ให้เขารีไปเลยให้เขารีไปเลยให้เขารีไปเลย
ทุกคนฟังกูนะคิงเขาใส่หัวลิงถือไม้เบสฟังนะ
ไม้เบสนะ
เอามีดเข้าไปคนอื่นไม่ต้องนัว
เห็นรองเท้าปะ
มีดลุมจุ่มดีมีดลุมจุ่ม
กระโดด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 
ให้มาตั้งโซนข้างหน้า
ออกมาเลย
ทุกคนฟังกูนะ
อยู่ตรงกลางนะพี่
ทุกคนฟังกูนะเขาชุบคิงขึ้นมาแล้ว เขาชุบคิงขึ้นมา
เขาชุบคิงนะเขาชุบคิงเขาชุบคิง
ดันเลยใช่ไหม
โถไปเลยครับโถไปเลยครับโถไปเลยดันไปเลยครับดันไปเลยทุกคนดันไปเลยครับที่จุดเอาตัวรอดหน่อยเข้ามาใกล้ๆไปนะ
พี่เล่นด้วยกันนะพี่เล่นโซนเดียวกันอย่าแยกครับ มาเล่นซ้ายหน่อยพี่มาเล่นซ้ายครับมาเล่นซ้ายพี่เล่นซ้ายหน่อย
มาเล่นซ้ายมาเล่นซ้ายมาเล่นซ้าย
เข้ามาด้วย
เอาเพื่อนชุบด้วยเพื่อนชุบด้วยครับ
เดี๋ยวชุบเอง
เอาศพเข้ามาด้วยนะพี่เอาศพเข้าไปด้วย
เดี๋ยวชุบเอง
พี่ชุบเองพี่ชุบเองได้
ไม่ต้องลุกกู
ได้เล่นไปเลยน้องเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ดึงเขาดึงเขา
คุณตะวันดูหัวแดงให้ผมหน่อยนะ
ตาย
ให้ตายศพมาปล่อยเดี๋ยวผมชุบให้
พี่เอาศพเข้ามาด้วยครับเอาศพเข้ามาด้วย
ไอ้เมื่อกี้ผมดีเลยผมปัดเกาะอยู่
เอาศพเข้ามาด้วยครับพี่ สวยครับสวย
ฉุยระวังนะเขาล้วงอยู่
หลังไม้อีกแล้วหลังไม้แล้วฉุยไม้แล้วตัวหนึ่ง
ผมช่วยหลังกับพี่ตะวันนะผมช่วยหลังกับพี่ตะวัน ผมช่วยหลังกับพี่ตะวันนะ
คบกันสองคนพอพี่ที่เหลือมาเล่น
ดึงเขาออกไปหน่อยดึงเขาออกไปหน่อย
ตรงหน้าไฟหน่อย
มันมีหลังสองคนอ่ะอยากได้มีดมาเล่น
ดึงเข้าไปหน่อยครับดึงเข้าไปหน่อยมาดึงเข้าไปหน่อย
ตุ้ยมาเอาหลังหน่อยตุ้ยมาเอาหลังหน่อย
ได้เดี๋ยวจัดการให้จัดการให้จัดการให้ เฮ้ยตรงนั้นไม่ต้องไปเยอะเดี๋ยวพี่ไปเองเดี๋ยวไปเอง
ให้ตุ้ยเล่นให้ตุ้ยเล่นตุ้ยมันวิ่งเร็ว
มาดันข้างหน้าดันหน้าเราคนอื่นมาดันหน้า
ไปเลยครับดันข้างหน้าไปเลยพี่คุมหลังให้อยู่ครับ
ดันหน้าเลยแล้วเขาออกมาเรื่อยๆเลย
ข้างหลังให้อยู่ครับดันไปเลยครับ
มีเพื่อนตายคนหนึ่งขวาตรงกำแพงชุบยัง
ชุบอยู่ชุบอยู่คนนี้ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบเพื่อนกำแพงขวาคนนึงหน่อยครับขอคนนึงขอคน
ดันหน้าดันหน้ามาคนที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
นี่ชุบแล้วคนนี้ชุบแล้วพี่คนนี้ชุบแล้ว
ไม้ไม่ต้องไปนัวนะดึงเข้าออกมาหน่อยๆด้วยดึงไม้เข้าออกมาหน่อยๆด้วย
ได้
พี่ไหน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 พี่ไหนไปเลย
คิงเขาออกมาเห็นปะตามคิงไปเลยเห็นปัดเกาะปัดเกาะตรงกลางตรงกลางตัวปัดเกาะ
โดดหน่อยโดดหน่อย
ข้างหลังเข้าข้างหลังเฮ้ยหันหลังมาก่อนมีดหันหลังมาก่อนน่ะตัวนั้นหน้าตัวนั้นหน้า
คิงตายคิงตาย ถอยมา
เกี่ยวออกมาพี่ออก
เนี่ย
เกี่ยวจำตัวด้วยกันครับตัวด้วยกันหน่อย
จำตัวคิงเขาได้แล้วใช่ปะ
โอ้ยสัตว์ใครไปแย่งคิงกูวะ กูเกือบจะตีคิงเขาได้แล้วเฮ้ยถอยออกมาถอยออกมาคิงเขาตาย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 ถอยออกมาคิงเขาตาย
เซตกลางพี่เซตกลาง
เซตกลาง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 
ไม่ต้องตะโกนโวยวายก็ได้แค่แบบแค่ให้เสียงกันและให้ข้อมูลที่มันถูกต้องแค่นั้นพอละ
มีเพื่อนเรานอนอยู่สองคน
ชิวๆสบายๆน้องไม่ต้องรีบ
ไม่เป็นไรพี่
ไอ้ได้ยังไม่เกิด
ให้เขาชิมมาเลยครับมันก็ปั๊มแต้มไปเรื่อยน้องเรารอเราครบดีกว่า
รอได้เกิดรอได้เกิด
เรารอครบดีกว่าครับทุกคน
รอ
เขาดันขึ้นมาแล้วก็เอาไม้เล่นตรงเนินนะยังไม่ต้องเอิร์ธเควกนะค่อยๆเล่น ไม้เปิดนะไม้ดันหน้าไม่ต้องหลบอยู่ข้างหลังนะไม้ไปอยู่ข้างหน้าให้หมดเลย
คุณตะวันเอาเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ
มีแต่ถอยมาโซนเป็นเฟสที่2อ่ะแล้วก็ให้ไม้เล่นก่อนตอนเขาวิ่งเดินขึ้นมารอบนี้ไม่ต้องดันเข้าไปนะครับ
ผมยืน
ให้เขาดันขึ้นมานะถ้าเราเล่นตรงเนินเปิดให้ได้มากที่สุดอ่ะเล่นแบบนี้บ้าง
นอร์แมนอยู่ไหนวะนอร์แมน
reset wall ได้นะใครยังไม่เข้า wall reset wall ได้นะ
ตีคิงไม่แตกเมื่อกี้เสียดายจิบหาย
ถ้าเกิดละเกิดครบแล้วเขาวิ่งซ้าย
รอน้องมาครับ
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายคนนึงนะวิ่งซ้ายคนนึงสองคนสองคนนะ
เห็นครับเห็น เราเล่นตรงกลางเราเล่นตรงกลางครับแต่เรานำ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
ด้านหน้าไปเล่นไปเลยด้านหน้าไปเลย
เพราะพี่ฉุยอยู่กับเรานะ
เขาคุยกันอยู่พี่
ข้างหลังให้ตุ้ยกับตะวันสองคนพอ
เดี๋ยวผมจัดการให้กับ
ไปนะพี่
ซ้ายเขาอ้อมคน
ตุ้ยมันวิ่งไวอยู่แล้ว
เขาขึ้นมาตรงนี้สองคนเห็นไหมพี่
โอเค
ครับเห็นครับเห็น
แล้วก็มีขวาตัวหนึ่งตรงหน้าบ้านเขา
ไม่จำเป็นต้องรีบครับลองยืนเฉยๆดิเดี๋ยวเขาก็ดันขึ้นมายืนเฉยๆเลยไม่ต้องขยับไปมา
เราเป็นต่อเรารอ
ยืนเฉยๆไม่ต้องขยับไปมาเอาหน้าน่ะผูไว้อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวไงเขาก็ดันเข้ามามันไม่มีทางเลือกไอ้ตรงสองตรงหลังไม่ต้องสนใจนะเดี๋ยวพี่ตะวันจัดการเองเข้าเลยเข้าเลยตู้เข้าเลยเล่นเลยครับเล่นเลย
ซ้ำเอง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 
พี่ตะวันเจอผมนะมากับผมนะไอ้เนี่ย
แตกสิน้องกูแตกอีกแล้ว
กลางไฟนี่หน้าบ้านเราหน้าบ้านเรา
โอ้ยโดนเฟกล้มมันช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หลังเราเยอะนะ
โดนล้ม
พี่ตะวัน ช่วยพี่ตะวันหน่อยช่วยพี่ตะวันหน่อยพี่ตะวัน
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนชุบนะชุบนะชุบกลางไฟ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 
ตัวมีดสวยนั่นแหละพี่คนนี้แหละ
สวย
สวยมาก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 เฮ้ยเดี๋ยวเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีก
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ข้างหลังมาช่วยหน่อย
สวยมากสวยมากชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่เอาเลยพี่ตะวันอีกทีนึงพี่อีกทีนึงพี่
ปล่อยเพื่อนนอนนานเอาพี่
สวยพี่ตะวันโหดมาก
เหลืออีกตัวหนึ่งนะ
ข้างในปะ
เอามาด้านในหน่อย
โอ้ย
สายกลางหน่อย
ตรงขวาตรงท่อนี่เพื่อนเราหรือว่าเพื่อนเขาสวยสวย
ตายหนึ่งเอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
พี่กิงเขาตายยังอ่ะ
ยังยังไม่ตาย
บอลนะมาอีกแล้วไหมกู
ตาย
เฮ้ยมาเอาเพื่อนหน่อย
เอาศพไปข้างหลัง
เอาเพื่อน
ปิดได้ไหมถ้าปิดไม่ได้ปล่อยเลยนะตรงนั้นอ่ะ
ชุบเองชุบเองเล่นไปเลย
ตายแล้วคอตายหมดแล้ว
โอเคสวยสวยคิงตาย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 
กลับ
คิงเขาตายคิงเขาตายคิงเขาตายถอยคิงเขาตายถอยคิงเขาตายคิงเขาตาย
ต้องปล่อยพี่ได้
อยู่ในบันไดมันออก
ปล่อยได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ออกได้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 เขาต้อง reset เหมือนกันครับพี่ปล่อยเลย
กูตายบ่อยชิบหาย
โหเลือดเกือบหมดไอ้สัตว์
ผมโดนเพื่อนตีมันเนี่ยเกือบทุกรอบอ่ะ
นี่กูโดนไม้ตายบ่อยชิบหายวันนี้
พี่วสันต์สองรอบแล้วพี่เอะ
มาออกมา
อะไรมึงดูแต้มกูไหมกูไม่มีนะตีเพื่อนอ่ะ
กูตีเพื่อนไป3เองนะ
เฮ้ยเขาลุงไปทางซ้ายเพื่อนเราอยู่อ่ะซ้าย
ศูนย์นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
รอคิงเกิด
รอครับรอคิงเกิดครับรอคิงเกิดเดี๋ยวพี่เช็คให้เอง
เพื่อนเราเพื่อนเรา
ระวังเขาว่าตรงกลาง
เขารู้ว่าพี่ฉุยถือมีดนะเขารู้
เออระวังเขาว่าตรงกลางนะพยายามแหวกหน่อยก็ได้
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แหวกมาเล่นซ้ายขวาระวังเขาว่าตรงกลางรอเนินซ้ายขวาเลย
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ปาร์ตี้ไทม์แล้วนะ
ขึ้นมาแล้วครับระวังนะพี่เล่นด้วยกันครับ
แต้มสูงๆระมัดระวังด้วยเด้อ
พี่อย่าแยกพี่มันเราแยกเกินพี่
อย่าแยกถอยกลาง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 
ส่งเข้ามาเลย
ส่งมาเนี่ยส่งมาเนี่ย
ผมไปกินโค้เข้าได้แล้ว
ถอยถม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 
ส่งซ้ายเลยพี่
เออเดี๋ยวจะไปให้กับพี่ตะวันเองเล่นไปเลยข้างหน้าเล่นไปข้างหน้าแข่งไปเลยเดี๋ยวกูตะวันจัดการเอง
ข้างหลังเรามี
ด้านหน้าเลยไปด้านหน้าเลยไปด้านหน้าเลย
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
ข้างหลังเยอะนะถ้าแบ่งไฟมาเล่นข้างหลังได้ก็ดีนะ
ไงเนี่ย
เล่นตัวยืนหน่อยพี่เล่นตัวยืนหน่อยครับสวย
คิงเขาน่าจะอยู่ในไฟนะพี่ดูดีๆนะ
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ตาย
ดูเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย ดึงเขาออกมา กดลงไปกดลงไปลงไปดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย เล่นคิงโซนก็ได้
ชุบด้วยเอาเพื่อนมาชุบด้วย
เล่นตัวยืนเล่นตัวยืนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
แตกซะ
ระวังเลย
อุ้ย
ชุบเองชุบเอง
ทุกคนดิทุกคน
ชุบเองชุบเองชุบเอง
รับเฉยเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไหวไม่ไหวมันเรียกเองแหละไม่ไหวมันเรียกเอง
ตัวคิงเขาจะตายพี่
แต่ตุ้ยไม่อยู่ในวอนะตุ้ยไม่อยู่ในวอนะ
อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออแล้วเข้าวอ
เขาไปไล่กูเฉยเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีดได้เลยมีดได้เลย
ให้มีเล่นให้มีเล่นเดี๋ยวดึงเขาเลยใครว่างดึงเขาหน่อย
คิงเขาตายยังเนี่ย
สวย
ยังคิงเขายังไม่ตาย
หาดิแอบท่อหรือเปล่าดูท่อ
ตายแล้ว
เพื่อนตาย
เอ้าไอ้เหี้ย
ระวังระวัง
ทุบเพื่อนดีมีดได้เลย
กูไปโดนอีโมเฉยสัตว์
สวยสวยสวย
นี่ไม่ดึงเขาออกมา
โดนผมนี่แหละพี่
เข้ามาช่วยเพื่อนหน่อยเข้ามาช่วยเพื่อนหน่อยเขาเกิดมาเต็มแล้วเนี่ย
พี่ต้องเล่นตรงหน้าพี่
ไป ชุบเองชุบเอง
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเล่นเลยครับเข้ามาเล่นเลยครับ
เล่นไปเล่นไปเล่นไปชุบเองชุบเอง
เล่นเลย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 คิงโซนเขาเล่นเลยเล่นเลยกดลงไป
สวยไอ้ด้าเก่งชิบหายเลยด้าวันนี้ไอ้ด้าโคตรเก่งอ่ะ
คิงเขาตาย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 ออกมาออกมาออกมาคิงเขาตายคิงเขาตาย
บอกเพื่อนด้วยครับออกมาออกมาออกมาดึงเขาได้ออก
ถอยมาถอยมาไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องฝืนถอยมาเลย
ถอยมาถอยมาให้เขาออกมาข้างนอก เล่นยังไงเสียเปรียบเขาออกมาแหลมแหลมแหลมตีได้
ชุบไปเลยครับ
ดึงเพื่อนมาชุบดึงเพื่อนมาชุบดึงเพื่อนมาชุบ
โอ้โห
มีอะไรไหม
อย่านัวอย่านัว
เนินดูเนินด้วยตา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 ยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ชุบ
คุยหน่อยคุยหน่อย
เบื่อไว้เฮียพูด
โดนซ้ำนะโดนซ้ำนะ
อะไรพี่เล่นเล่นพี่เพื่อนชุบยังชุบเพื่อนยังพี่
สวยสวยสวยดึงเขาออกมา
แบบขึ้น
ดึงเขาออกมาด้วยยาย
แตก
เลือดไม่ลดแล้วนะเลือดไม่ลดแล้ว
แตก แตกกูแตก
พี่แฮงอะไรแตก
ยิงตาย
เอ้าไม่พี่ค้างเหรอ
ตอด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 
ระวัง
ไม่ค้างเหรอวะ
ไว้
ไม่ค้างเหรอวะ
เพื่อนด้วยดิ
ค้างครับปะ
ไม่พี่ค้างเหรอโทษทีครับ
ใช่ใช่ได้ยิน
10 วิตะวันฉายมาแล้วตะวันฉายมาแล้วตะวันฉายมาแล้วปล่อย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 ขอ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 
ไม่ค้างเฉยต้องขอโทษด้วยครับ